เดี๋ยวยายนั่งก่อน ยายนั่งไม่ อยากลง เดี๋ยวลูก
รอแป๊บลูกรอแป๊บ
รอเลยไหม
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง ตั้งท่าก่อน ตั้งท่าก่อน โอ้ย
ตั้งท่าก่อนลูกใจเย็นใจเย็นลูก
ไปนานเลย
ไอ้กี้อ้วนมา
ระวังเท้า
หอมจังเลย เอาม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 า ร้อนนะยายเนาะ ร้อนมากมาลงมา
เฮ้ย
ติดแล้ว
ยังเขายังไม่มา
อ๋อมา นั่งเหรอ
ให้เขามาวัดกันจบก่อน
คนน่ารักเลย นานๆมาครับอ้วนเลย ผ้าพันคอเปลี่ยนจังนะลูกนะ
ซุปตาเดี๋ยวนี้เป็นซุปตาแล้ว ไมกี้ขอลายเซ็นหน่อยสิลูก หัดเซ็นยังลูกฮะ
อะไรเห็นยัง
ไมกี้ขอลายเซ็นให้แม่ตุ๊กหน่อย ร้อนมาก
ร้อนมากเดี๋ยวพ่อเอาน้ำให้ก่อน มาลงมา